ครับก็ คลิปนี้นะครับจะมาสอนการตั้งกาวนานะครับ ของเครื่อง HONDA GX หนึ่งศูนย์หก นะครับ ห้าจุดห้า แรงนะครับ นะครับ ตัวที่ผมจับอยู่นะครับ ตัวเป็นคันโยกกาวนานะครับ จะมีเป็นคันโยกกาวนานะครับ ตัวนี้นะครับ วิธีการตั้งของผมนะครับ ผมจะใช้หลักการของการดันให้เร่งสุดนะครับ ดันคันโยกให้เร่งสุด แล้วก็ หมุนกาวนาให้อยู่จังหวะเร่งสุดเหมือนกันนะครับ ก็คือก่อนตั้งเราต้องคลายน็อตเบอร์สิบนะครับ ที่ผมหมุนให้ดูนะครับ ตัวนี้นะครับไอตัวที่ผมจับนะครับ ตัวนั้นเป็นกาวนาเตะด้านในนะครับ ด้านในจะมีตัว ลูกตุ้ม นะครับ ตัวนี้จะทำงานตอนเกิดแรงเหวี่ยงนี้ศูนย์นะครับ วิธีการทำของผมคลายน็อตเบอร์สิบเสร็จนะครับ หมุนนะครับ หมุนหมุนนะครับ เห็นนะครับ หมุนทิศทางนะครับ เห็นเห็นการหมุนทิศทางครับ หมุนมาทางน็อตนะครับ หมุนหมุนมาทางน็อตนะครับ เอาง่ายๆนะครับ เดี๋ยวคนบางคนไม่รู้จักนะครับ ว่า ทวนเข็มนาฬิกาไปยังไงนะครับ ตามเข็มนาฬิกาไปยังไง คุณมาตามผมเลยครับ หมุนมาทางน็อตนะครับ เห็นนะครับ หมุนมาทางน็อตหรือ นะครับ ดูดูมือผมนะครับ หมุนมาทางตามที่ผมหมุนนะครับ ดูง่ายๆแล้วกันครับ ไม่บอกว่าทวนหรือตามนะครับ บางคนไม่รู้จักทวนตามนะครับ เดี๋ยวงงนะครับ ก็คือบิดมาทางผมนะครับ บิดบิดมาทางทางทิศทางที่ผมทำลูกศรเนี่ยนะครับ ก็คือ นะครับ โอเค เสร็จแล้วนะครับ พอบิดมานะครับ เร่งสุดนะครับ มันจะหมุนไม่ได้แล้วนะครับ เราก็ดันนะครับ ตัวบังคับ กาวนาตัวนี้นะครับ ที่ผมดันอยู่นะครับ ปลายนิ้วชี้ผมเนี่ยนะครับ พร้อมกับบิด คีมนะครับ ให้อยู่ในจังหวะ เร่งสุดนะครับ ของกาวนานะครับ แล้วเรานะครับ ก็ทำการล็อกเลยนะครับน็อตเบอร์สิบนะครับ ให้ กาวนานะครับ อยู่ กับที่ล็อกนะครับ เราดันไว้ครับ อย่าเพิ่งปล่อย เราดันไว้ก่อนนะครับ ขันน็อตเบอร์สิบนะครับ เพื่อให้ล็อกกาวนานะครับ เหตุผลที่ผมทำแบบนี้นะครับ ผมต้องการให้เครื่องยนต์นะครับ อยู่ในจังหวะเร่งสุดนะครับ ตอนเรา ตั้งนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เวลาเราติดเครื่องนะครับ เครื่องจะเบาเองอัตโนมัติอยู่แล้วนะครับ เครื่องจะใช้งานได้เต็มเต็มสูบนะครับ หรือว่าเต็มระบบนะครับ เร่งได้เต็มระบบนะครับ เห็นนะครับ เนี่ยนะครับ โอเคนะครับ เนี่ยเวลาเราเร่งนะครับ มันก็เต็มระบบเลยนะครับ ในส่วนสปริงตัวที่ผมจับนะครับ มันจะมีรูหลายรูนะครับ เราอยากได้ความแรงความแข็งของกาวนาแบบไหนนะครับ เราก็เอาไปคล้องรูนั้นเลยนะครับ แต่ผม ผมเลือกในปานกลางนะครับ ไม่เลือกอ่อนสุด ไม่เลือกแข็งสุดนะครับ ปานกลางให้ลูกค้านะครับ ที่เหลือให้ลูกค้าไปตั้งเอาเองครับ ผมเลือกปานกลางไปนะครับ เห็นกันนะครับ คือตามหลักสูตรวิชาการตั้งจริงๆนะครับก็ต้องตั้งแบบผมนะครับ ก็คือกาวนานะครับ ตั้งหมุนอัดสุด กาวนาตั้งหมุน สูงสุดนะครับ หมุนสูงสุดของกาวนานะครับ แล้วก็คือเร่งสุดนะครับ แล้วก็ดันคันเร่งไป ไปที่ตัว เร่งสุดเหมือนกันนะครับ คือดันไปด้านหน้านะครับ ที่ผมทำให้ดูนะครับ หากใครนะครับต้องครับตรงข้ามใครตรงข้ามนะครับ หากใครต้องการรอบให้เดินนิ่งกว่านี้นะครับ เดินเบาได้มากกว่านี้นะครับ ให้คุณดันนะครับ ดันคันโยกนะครับ ให้กลับมาด้านหลังนะครับ กลับมาในตำแหน่งที่เบาสุดนะครับ แล้วก็หมุนกาวนาให้อยู่ในตำแหน่งเร่งสุดนะครับ เครื่องจะวิ่งนิ่งกว่านี้นะครับ โอเคนะครับตรงข้าม